9 วิแน่นอนระวังนะถ้า Nurse อะ
โอเคค่ะ ต้องวิ่งออกจากตรงนู้น
7 8 9
วิ่ง
ใครอยู่โรงเรียนปะ
ไม่ได้อยู่ค่ะ หนูอยู่ตรงแถวรถพยาบาลไม่เขาเรียกว่าบ้านอะไรวะ
อาร์ต
บ้านของ
มันอยู่ข้างใน มันออกมาโอเค Nowhere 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 9 วิ nowhere เดินสายออร่า
ก็คือเห็นนะสิมันก็ยิงเจอ
อยู่โรงเรียนอยู่
โอเคค่ะสู้ๆพี่ เหมือนมันพี่ดิชี่
ที่ปั่นเครื่องเดิมนะทืบเครื่องออร่านะอย่าลืมนะทืบเครื่องออร่านะ
โอเค
โอเค
ทืบเครื่องออร่านะจ๊ะ
รับทราบ
ทืบเครื่องออร่า9 วิ น่าไม่รู้แหละอาจจะคุกขาวว่าบีคิวเดาวันนี้เดา บิวนี้ส่วนมากอยู่แถวๆนี้แหละ
พี่ไปหาพี่ลิชี่ค่ะเดี๋ยวหนูกลับไปปั่น
มันจู่ใช่ปะพี่ไปละลาก่อน
มันจู <chuckles>
ฮะ ตามปะน่ะไม่ตาม
เอ้า อย่านะ ท้อละเธอ
พีคอยู่พี่พีคอยู่ไม่ขึ้น
เออโอเคครับ
มันอึดตึ๊บอ่อนๆแต่มันไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
อึดตึ๊บ
มันทึบเครื่องมันออร่ากูวิ่งละลาก่อน กูโดนหนึ่งแผล ไม่โดนนี่ไงล่ะมุมตึกช่วยชีวิต
มองตึก
มุมตึกอิสกูด
หนูเสร็จแล้วค่ะ
W key ไงล่ะเจอสูตร
เสร็จแล้วค่ะ
W key กูไงล่ะ W key เก็บรอยเท้า เก็บรอยเท้า หายไปแล้ว เรียบร้อยลาก่อน แล้วอยู่ๆอะไรเขามาห่วงเครื่องนี้วะกูงง
ตึ๊บ
เฮ้ย นี่มันโทเทมสีฟ้าในตำนานที่
อยู่ตรงกลางไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ
อยู่ตรงกลางใช่
อ๋อ อุ้ย โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะใต้โรงเรียนอ่ะมันจะมีเหมือนจะมีโทเทมประจำอันหนึ่งอ่ะ KONGFANG จำได้ใช่ไหม
ใต้โรงเรียนใช่ใช่
เออนั่นแหละถ้าเกิดว่างก็ มันมาประวัติ
เมื่อกี้ฟังไป
กูแข็ง
จุดตรงไอ้นี่หน้าประตูไว้
หนูปั่นกลางถนนอยู่ค่ะ
ผ่านบนบ้านสองชั้นบ้านปาร์ตี้นรก
เฮ้ยตกใจ
<laughs>
แม่งกูหักมาแม่งเจอหน้าดิซี่ฮอปยืนหน้าประตู
โอเคบินไป ร้านพี่ริชชี่แบบโรแมนติก
บ้านใต้ถุนสปั่นยังอ่ะ
บ้านตรงโรงรถเหรอคะ
มี บ้านชั้นล่างใต้ชั้นใต้ดินอ่ะ
ยังค่ะ มันหนูไม่ได้ไปปัด
เอีย
พี่ พี่มันเปลี่ยนใจวะ มันตามพี่เคบีนะ
เอาเครื่องให้เสร็จเอาเครื่องนั้นให้เสร็จ
โอ้มันตาม มันหาหนูมันพี่ทุบเครื่องร้อนทุบเครื่อง
มันออร่าปาน มันนะ
ชิบหายชิบหาย
บอก
พี่
ปานเอาออกมาจากตรงนั้นพามันไปที่อื่น
บอก
ฟังออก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 
แน่จริงมาไล่กูดิว่าไอ้หัวฟักทอง
หนู เดี๋ยวหนูกลับไปแปะๆให้
มาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยบาจริงไม่ได้ไปถามเลยแต่กูล้มโล่งเฮี้ย ปาน
ไออะไรอะไร อะไรพี่หนูกลับไปแปะอยู่กลับไปแปะอยู่
ปาน please please รีบ please
Yes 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 yes
สวย
เอ้า KONGFANG มาทำอะไร
พี่ลิชี่มาช่วยแล้ว
ฟังรับให้หนึ่งทีฟังรับให้หนึ่งที
มีอะดรีนาลีนไม่ต้องมา
เอาเหรอเออลืม
ไปปั่นเถอะปะโถไอการทำแบบนี้เป็นการทำที่เสียประโยชน์ที่สุดเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ที่สุดเสด็จได้กล่าวไว้
นึกว่าไอ้นี่ไงจะให้ช่วย
อุ้ยพี่อือหือหนูมันเหมือนจะไปหาพี่ลิชี่หนูก็หน้าด้านอยู่ไอ้บ้าเอ้ย
My God โอ้ย
พี่มันหัวฟักทองยังไงวะ
ช็อตโยนเกมโคตรๆสวยแล้ว
โอ้โห
7-3 กำมือพี่
ดึงไปปั่นดีกว่า
หนูมีกล่องหนูมีกล่องหนูมีกล่อง
โดนอะไรอยู่โรงเรียน
มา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 
ไม่ไล่แล้ว สุดยอด
ไปโดนไหมคะโอเค
สดชื่นที่สุด สุขภาพดีดี
ซึ่งไง
อ้าวอาร์ตถอดอะดรีนาลีนออกวะ มาเล่นกลางเกม
พี่
Where the door up ซ้ายกลาง
ครับ นั่นแหละ
เฮ้ย
พี่มันหนูแสบแสบท้องไงก็ไม่รู้
ซ้ายกลางบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กสุดถนน
โอเคค่ะ
เขา
มีใคร
อยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็ก
แอบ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 
อุ้ยโอ้โห
กรีด
ไม่น่าเลย
พามันมาทำไม
ไอ้พุ่มนี้ โอ้
อุ้ยมันเห็น
ยตายแล้ว
โอ้โห
เด้งได้นี่เด้งได้นี่ตรงนี้มีบูนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นมีบูน
อะดึบอะดึบ
แล้วมันอยู่ไหน ผีอยู่ไหน
นี่ไงมันอุ้ม
ผีเฮ้ย ผีปิงเหรอ
<laughs> พี่ผีมันปิงอ่ะมันลากฟางอ่ะ
ผีเออผีมันลากอ่ะ
อืม โอ้ยหนูกำลังฟื้นๆอยู่ฟื้นฟูอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรพี่ อุ้ย
ลากออกไปลากออกไปแล้วไม่ลากไม่มาไม่มาไม่มา
โอเค ได้แล้วได้แล้วหนูนี่แหละ เปิดประตูเลยนะหนูเปิดประตูเลยนะหนูเปิดประตูเลยนะ
มันหน้าด้านเกินอย่างนั้นอ่ะมันยังไม่99เลย
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ
มันมีคนลากใส่ประตูพี่เลยเปิดต่อไม่ได้ คนนั้นชื่อ
อ๋อ
KONGFANG นั่นเอง
ใช่หรอ
เออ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 
ใช่สิ อีกประตูหนึ่งกำลังจะเริ่มเปิด
เอาเลยพี่
ไปแยกกันฮิวก่อนเลยไปหาที่ฮิวกันก่อนสองคนนั้นอะ
อ๋อ
ไปโรงเรียนก็ได้ไปโรงเรียนก็ได้
เอาไปโรงเรียนเหรอคะ
ไปตรงไหนก็ได้ที่มันบิงไม่ถึงแล้วฮิวกันได้ตรงไหนก็ได้เอาที่ชอบอะ
โอ้โห
งั้นชอบตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยละกัน
ชอบที่ยากเหรอ
ชอบที่โล่งๆ
จริง แนวดิ่งเลยพี่มัน
อุ้ย มันเห็นป่าวะน่ะ
อ้าวมันเมิน อ้าวมันเมินค่ะ
มันมาประตูนี้จ้ะ
อ้าวเหรอ
แต่มันกลับไปแล้วจ้ะ
เอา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 ไปนึงค่ะ พี่ฟางพี่ฟาง
ฮะฮะ
มัน challenge อะมันโซนนั้นอะ
ก็ฮิวให้เสร็จ
อ่ะ
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
รออยู่
ได้ค่ะ <laughs> แอบแอบส่องด้วยนะ
ผีในช่องเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่เห็นอยู่ค่ะ
พร้อมยัง นี่อยู่ในบ้านใหญ่
พร้อมแล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
วิ่ง แอบค่ะ
อุ้ย เจ็บแล้วหนึ่ง
สวย
อุ้มได้
ไปน้ำไปเปิดประตูเลย ไอ้เหี้ยมันปิง
อ๋อ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยนะ พี่เคมีอย่างไงนี่เลยอะบล็อก เอ้ยไม่โดน
กูเล่นโดตากูเล่นโดตา
ไปค่ะไปค่ะ